วิธีอยู่ร่วมกับคนที่ดับฝันเรานะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่มาดับฝันเราเนี่ยเป็นคนข้างนอก เป็นเพื่อนในที่ทำงานหรือเพื่อนข้างนอกเนี่ยมันก็จัดการง่าย แต่บางครั้งคนที่ดับฝันเรากลายเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง หรือแม้กระทั่งแฟนของเรา เราจะรับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไง พัดเอามาแชร์กันค่ะ เทคนิคที่พัดใช้บ่อยเลยข้อที่หนึ่งคือ พยายามหลีกเลี่ยงการเล่าความฝันของเราหรือเป้าหมายของเราให้เขาฟังค่ะ คือพยายามคุยเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันไปเลย พยายามเลยนะ ย้ำว่าพยายามอย่าเล่าให้เขาฟังค่ะ เพราะถ้าเราอะเล่าให้เขาฟังปุ๊บเขาจะเริ่มแบบเริ่มเตือน เริ่มบอกว่าทำไม่ได้ เริ่มดับฝันเรา แล้วจะทำให้เราห่อเหี่ยวทำให้เราท้อทำให้เราจิตตกนะคะและเทคนิคที่สองในกรณีที่สมมุติว่าอยู่ๆก็วกเข้ามาคุยเรื่องความฝันของเราธุรกิจของเราหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วทิศทางกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยเขากำลังจะบอกให้เราเลิกทำกำลังจะดับฝันเรา เทคนิคที่พัดใช้เลยนะ เทคนิคที่สองคือเทคนิคการเปลี่ยนเรื่องคุยไปเลย มันช่วยได้มากๆเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรานั่งกินข้าวกันในครอบครัวอยู่ แล้วอยู่ๆคุณแม่ถามเรื่องความฝันของเราหรือธุรกิจของเรา แล้วเขากำลังพูดให้เรารู้สึกแย่หรืออะไรประมาณนี้ หรือกำลังจะบอกให้เราเลิกทำเทคนิคที่พัดใช้เนี่ยพัดจะเปลี่ยนเรื่องคุยไปเลย พัดก็จะบอกว่าอุ๊ยแม่กับข้าวอันนี้อร่อยมากเลย แม่ซื้อที่ไหนหรอชอบกินมากเลย ให้คุณอะเปลี่ยนเรื่องคุยไปเลย มันจะทำให้คุณไม่ต้องทะเลาะกับท่าน เพราะถ้าสมมุติว่าเขาดับฝันคุณปุ๊บ แล้วคุณเถียงกลับจะเกิดสถานการณ์แบบมาคูเริ่มทะเลาะกันเถียงกันใหญ่โต ให้คุณใช้เทคนิคแบบนี้เลย เปลี่ยนเรื่องคุยไปเลย แล้วเดี๋ยวท่านก็จะหยุดพูดเรื่องนั้นไปเองนะคะ ทุกคนใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ลองเอาสองเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะ เพราะว่ามัน work มากๆ พัดใช้มาแล้วค่ะ